กันเด้อจ้าทุกคนจ้า วันนี้ได้ฟักทองผักชะอม ซื้อใบแมงลักนานหลายจนเหี่ยวมาแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ชุดกันเปื้อนอย่างดีแม่ครัวหัวปลา <laughs> วันหยุดสิแกงหน่อไม้กินนะคะ พี่น้องฟักทอง ฟักทองไทยดินี่ หน่อไม้กระป๋องคือเก่าจ้ะดูใบแมงลักหนิงได้มาหลายวันพูดก็ไปสภาพเก่าแล้ว เฮ็ด เฮ็ดผึ้งขาลายของหนิงที่แช่ฟิตไว้พี่น้องจะไปหามาเนาะ มาต้มน้ำตำพริกแกง ใส่อะไรนี่ใส่พริกใส่หอมตะไคร้ พริกสามเม็ด ต้มน้ำ ใส่ใบยะนาง ใบชะอม ชะอมยังงามอยู่แต่ใบแมงลักบ่งามเลยใบแมงลักไปบ้านเก่าเลยค่ะ ฟักทองชิ้นหนึ่งสี่สิบเจ็ดโครนพี่น้อง เป็นตามันดีเนาะ ตาเอาไปทำบวชฟักทองกินเนาะทุกคน ซื้อไว้ตั้งนานแล้วผักชะอมกับผักใบแมงลัก จนมันเหี่ยวพี่น้อง ตอนใหญ่เกินหรือเปล่า ต้มน้ำ อืม ชิ้นหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ มีดไม่เข้าหรือว่าอะไรเนี่ย เห็นแล้วอยากกินแกงฟักทองใส่หมูสามชั้น อืม ฟักทองของเราก็เรียบร้อยแล้ว เห็ดนี่เก็บที่หนึ่งเลยกินตลอดปีค่ะทุกคนแช่ฟิตไว้ แช่ฟิตไว้ แกงกิน หน่อไม้กระป๋อง กระป๋องหนึ่งได้หลายหลาย ผักชะอม ผักอันนี้ข่อยโอ้ย ไม่ค่อยหอมแล้วอะใบแมงลักมันช่ำแล้วพี่น้องมันอยู่ได้ประนาน เด็ดผักชะอม ฝนตกข้างนอกแกงกินแซ่บๆเนาะเข้ากับบรรยากาศแกงเห็ด ไม่มีปวกซ้ำ ไม่ได้ไปอันนั้น ร้าน ข้างบ้าน บวบฝรั่ง สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็มาแกงเห็ดนะจ๊ะ ไม่ได้ไล่สดนานหรอกพี่น้องเอ้ย ขี้ขาด ขาด นึกขยันก็เลยอยากไล่ กล่องอาจจะสูงเกินว่าเห็นหัว น้ำกำลังเดือด ปั่นนะปั่นข้าวเหนียว ไม่ได้ตำได้ปั่นเอาได้พี่น้องไม่ได้แช่ น้ำเดือดแล้วใส่เห็ดลงไป เห็ดของเราน้ำก็เยอะอยู่นะ เห็ดดำ ขาลายมันจะดำแบบนี้แหละพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย จิบเต็มหม้อซะบอก เต็มหม้ออันเนี้ยซะบอก เกลือ เกลือดากด้วย ปรุงรสเกลือรสดี ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ไปแกงพันไผ่ ไว้แกงแล้วก็ไว้ทำน้ำยาขนมจีน มันเค็ม มันเค็มดี เขาเดือด เอ้ย หอมหอมมัน หอมน้ำปลาร้า ใส่ฟักทอง โอ้โห ฟักทองชิ้นเบ้อเริ่มเลย ชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย ได้เยอะมากฟักทอง อันนี้แม่ใส่สุดท้ายพี่น้องน้ำมันข้นๆจักหน่อย ข้าวเหนียวปั่น คือเบียร์บ่เขาไม่ได้ตำมาปั่นเอา เศษข้าวมันอยู่ตรงนี้ ใส่ฟักทองสุกก่อน ค่อยใส่ผักชีอม ลองชิมดูมันแซ่บบ่ อืม แซ่บ พริกสามเม็ดเผ็ดอยู่เด้ กินได้ทั้งอาทิตย์เลยนะจ๊ะหมอนี่พี่น้อง กินยาวๆ <laughs> อุ่นแล้วอุ่นอีก หม้อใหญ่มาก เบาไฟ หมาตัวใหญ่ๆเลย ไปเลี้ยงหมา แต่แซ่บอยู่เด้ ฟักทองยังบ่นี่เลย ฟักทองเปื่อยๆมันจะได้แซ่บแซ่บ สักโมงแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกาไลฟ์ไว้ก่อนแม่สอนไว้พี่น้อง ตุน ตุนไว้ ตุนไว้ <laughs> ตุนไว้ก่อน อันนี้คือกับข้าวแม่นะจ๊ะ กับข้าวแม่แกงฟักทอง กับข้าวลูกก็จะทอดหมู กินคนละอย่างกัน เดี๋ยวต้องลองซื้อมา บวชกินแล้วฟักทองตาแซ่บพี่น้อง หมูสามสั้น มักมักคือไอ้หมูแดดเดียวเนาะทำเส้นเสร็จ ทำเป็นเส้นเส้นคือหมูแดดเดียว มัดซอสน้ำมันหอย เลาะเอาแต่เนื้อมันออก เหลือแต่อันที่เป็นมันมัน มันติดเนื้อ เดือดละ ฟักทองใกล้จะนุ่มแล้ว ทุกคน เห็นบ่ เต็มเต็มหม้อ ชิมรสแล้วเด้อแซ่บแล้วชิมอีกก็ได้ ฟักทอง แกงหน่อไม้ พอหรือยังเนี่ยคนเดียวนี่ สนิทให้ลูกชาย อ๋อยังเหลือปากหลาย เปิดเบาๆให้มันเปื่อย หมักหมู น้ำตาล หน่อยนึง รสดี อันนี้หมักทอดให้ลูกชายแม่กินแกงเห็ด เพราะว่าสนิกไม่กินแกง ไม่กินแกงเห็ด <laughs> หน้าก็จะแห้งไปเรื่อยๆ ถ้ามีแดดนะพี่น้องเอาไปแตะเออไปตาก ตากแดดเดียววันนี้ อยู่นี่มันมีแดดเลย ที่นี่ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยจ้ะ หมักไว้สักสิบนาทีก่อนค่อยทอด ตอนอลังการใหญ่มาก <laughs> ติดมันนุ่มๆ ชิมอีกรอบพี่น้อง ยิ่งตุ๋นยิ่งแซ่บ อร่อยมาก กลิ่นฟักทองออกมา ใส่นี่สักหน่อย ให้น้ำมันข้น ขอเบียร์อ่ะ ให้น้ำมันข้นสักหน่อยพี่น้อง ปั่นซะเยอะเลย แซ่บคักเด้อ เสียดายแต่ใบโหระพามัน มันนานหลายวันโพดก็สลบ ก็เหี่ยว เหี่ยวแล้วจ้า เหี่ยวแต่เอาได้มีกลิ่นอยู่หน่อยๆ หรือเราจะไม่ใส่ ทุกคนมันน่ากินมากเลยนะจ๊ะดูดูดูเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู <laughs> ยังไม่ได้ใส่ผักชะอมนะ นี่ <laughs> ยังไม่ได้ใส่ผักชะอมนะจ๊ะ โอ้ย ฟักทอง โอ้ยกล่องมัว ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่รับชม เราก็จะไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ คนที่แวะเข้ามาดูนะคะ บ๊ายบายอุ้ยขวนหุยหุยไหนกดตรงไหนโอ้นี่